ทุกคนทราบหรือไม่คะว่าเขาเรียกภาคตะวันออกเฉียงเหนือว่าภาคอีสานเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาหาคำตอบด้วยกันค่ะ ก่อนจะมาฟังเรื่องราวดีๆนะคะครูอ้อนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับครูอ้อนด้วยนะคะ เมื่อประมาณปีพ.ศ. 2437 ราชสำนักกรุงเทพค่ะ ได้จัดตั้งการปกครองเป็นระบบมณฑลเลียนแบบการปกครองของอังกฤษค่ะ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะแบ่งออกเป็น 3 มณฑลค่ะ ได้แก่มณฑลลาวกลาง เมืองโคราช ชัยภูมิบุรีรัมย์ค่ะ มณฑลลาวกาวค่ะ เมืองอุบลราชธานี นครจำปาสัก ศรีสะเกษ สุรินทร์ ร้อยเอ็ด มหาสารคาม และกาฬสินธุ์นะคะ และมณฑลที่ 3 นั่นก็คือมณฑลลาวพวนค่ะ คือเมืองอุดรธานี ขอนแก่น นครพนม สกลนคร เลย และก็หนองคายค่ะ มีการเปลี่ยนชื่อมณฑลไปมาหลายครั้ง เมื่อปีพ.ศ. 2443 มีการเรียกชื่อมณฑลลาวกลาง ว่ามณฑลอีสานค่ะ ต่อมาถึงยุคการเปลี่ยนแปลงการปกครอง รัฐบาลได้ออกพระราชบัญญัติว่าด้วยเรื่องของระเบียบการบริหารราชการแห่งราชอาณาจักรไทยค่ะ ในปีพ.ศ. 2476 ยกเลิกการปกครองแบบมณฑลเทศาภิบาล และได้จัดแบ่งการปกครองเป็นจังหวัด แล้วรวมจังหวัดในแต่ละภูมิภาคเข้าเป็นภาคค่ะ มณฑลลาวต่างๆ ก็ได้ถูกรวมกันเรียกว่าภาคอีสานนั่นเองค่ะ